อัปเดตเรื่องเสื้อกันนิดนึงนะครับ เพื่อนๆที่สั่งซื้อเสื้อ I'm Noob หรือว่าลายอื่นไว้นะฮะ อดใจรออีกสักนิดนึงนะครับ คือน้ำท่วมมันหมดไปแล้วตอนนี้แต่ว่าความเสียหายรอบนี้มันหนักกว่าที่คาดการไว้เยอะมากๆนะครับ ทั้งน้ำไฟการขนส่งตอนนี้นะครับ คือมันยังกลับมาแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ อาจจะใช้เวลานานขึ้นเพื่อกลับมาผลิตเสื้อใหม่อีกครั้งหนึ่ง เสื้อเป็นเสื้อผลิตใหม่ทุกตัวนะฮะที่จะจัดส่งไป ตอนนี้ลิงก์การสั่งซื้อเนี่ยจะเป็นแบบ pre-order อยู่นะครับ เมื่อเริ่มผลิตแล้วก็จะเร่งจัดส่งนะครับตามออเดอร์ที่กดสั่งไว้ ขอบคุณทุกคนนะครับที่อุดหนุนเสื้อกันมายังไงก็ขอโทษด้วยนะฮะในเรื่องนี้อาจจะช้านิดนึงนะครับ ขอบคุณมากๆเลยฮะ นี่คือ map แห่งการตีดาบ เราจะเป็นช่างตีดาบที่เก่งที่สุดในโลกให้ได้ เซนเซโมโล สวัสดีครับ นายจะต้องเป็นช่างตีดาบที่เก่งที่สุดในโลกให้ได้แน่นอน แต่ก่อนอื่นนะ เราต้องเริ่มจาก tutorial ก่อนอื่นไปเก็บแร่มาซะ โอ้ นี่คืออะไรเนี่ย Human อ๋อ เลือกอันนี้ได้ด้วยเหรอ อันนี้เป็น Human นะฮะ เป็นคนปกติในการตีดาบ เพิ่มโชค สามเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม เอ็กซ์ พี สามเปอร์เซ็นต์ อ๋อ reroll ได้ มีเป็น Demon โอ้ เป็นปีศาจ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นปีศาจดีกว่า เรามาเป็นปีศาจดีกว่าครับผม <laughs> Elf Goblin ไม่เอากอบลิน <laughs> โอเค มันต้องเป็น Demon สิ Dwarf โอ้โห ตัวเล็กลงไปนิดนึง อุ้ยเมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้ กลับมาเป็นคนเหมือนเดิม Human สิบ reroll สี่ร้อยสิบห้า Robux มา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  เราต้องได้คลาสเก่งๆก่อน Minotaur จะตีดาบได้เก่งไหม หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า เก็บไว้ก่อน ปลดล็อกช่องใหม่อีกช่องหนึ่ง ใช้ Robux หนึ่งร้อยสามสิบ Robux ใช้เลเวลเลเวลสามสิบ เกมยังเป็น beta อยู่นะ แต่ว่าคนเล่น สี่หมื่น กว่าเลยนะฮะ น่าจะเป็นเกมใหม่มาแรง เอลฟ์ อืม สีแดงเลย Angel ก็ได้ Demon ก็ได้ อีกแล้วอ่ะ ซ้ำ สิบ roll ผ่านไป Orc ไม่เอา ไม่เอา Angel กับ Demon Shadow วู้ Shadow คือ หกเปอร์เซ็นต์ โอ้ย อันนี้เท่ อันนี้เท่ เก็บไว้ดีกว่าแม่ อันนี้เท่มาก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ออกมาหน่อยเลย โอ้ย Dragon เมื่อกี้ โอ้ Angel ข้ามไปอีกแล้ว โอ้ เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ยอมไม่ได้ มันต้องเป็นคลาสที่เก่งที่สุด เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันมีเพิ่มโชคไหม <laughs> ไม่รู้ล่ะ กดมาก่อนเลย ไปอีกสิบฮะ Angel โอ้โห เมื่อกี้ Angel ไม่จอด ข้ามไปทำไม โอ้ สีแดงมาแล้วเนี่ยเมื่อกี้ กำลังจะผ่านไปอีกสิบ Golem โอ้ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยครับผม <laughs> มาถึงก็ Robux รัวๆ ถลุง Robux รัวๆ เพื่อคลาสที่ดีที่สุด ก่อนที่จะไปลุยในการตีดาบกัน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ควรจะออกไปได้แล้วนะ ผ่านไปอีกสิบโล <laughs> เอ้ย ได้แต่แวะมาให้ดูแล้วก็ไป Shadow อีกแล้ว มันมีเพิ่มโชคไหม ร้านค้าอยู่ในร้านค้าแป๊บนึง อืม กระเป๋าอยู่นี่รู้แล้ว รู้แล้ว รู้แล้ว Equipment ครับผม อันนี้คือ Pickaxe เพื่อเอาไปตีแร่ Luck Potion เอามีนี่นะ <laughs> ที่สุ่มคลาสอยู่ไหนเนี่ย Rune Maker โอ้โห ร้านเต็มไปหมดเลยฮะ Enchant ถ้ำอยู่ตรงนู้น ขุดแร่เพื่อมาสร้างดาบตีดาบ อุตส่าห์ได้คลาสอื่นมา แต่เราต้องกลายเป็นเอลฟ์เพื่อมาเก็บแร่ เก็บแร่ไปเดี๋ยวนะ ปิดเพลงแล้วนะ มันต้องอันไหนถึงจะไม่มีเพลง แน่นอนฮะ จุดเริ่มต้นของการตีดาบต้องมีแร่ แร่ที่ทนทานนั้น ย่อมส่งผลต่ออาวุธที่เราจะใช้ อ๋อ หมุนตัวได้ หมุนตัวได้ ฟึบฟับ ฟึบฟับ จึบจับ ฟึบฟับ ฟึบฟับ อือฮึน่าหมุนตัว หมุนตัว อ่ะ ตีดาบ ตีดาบใช้อะไรอันนี้ copper อ๋อ ใส่เข้าไปอย่างนี้เลย sandstone iron แล้วก็รวม ทำการตีดาบ move pump up อ๋อ นี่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  <laughs> เป่าไฟให้ร้อน เป่าไฟให้ร้อน ทำการเทเข้าเบ้าหลอม โอเคครับ เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ เพื่อเป็นการเท เมื่อได้แผ่นโลหะมาแล้ว ทำการตีดาบ โอ้ อ๋อ เมื่อกี้คือเป็นเปลือก กระเทาะเปลือกก่อน แล้วก็ทีนี้ก็ตีให้เป็นรูปร่างให้เป็นดาบ โอ้โห ปุ๊บ อ๋อ มันต้องมีจังหวะ ปุ๊บ เฮ้ย อ๋อ ต้องกดที่นี้ <laughs> แช่ในน้ำนะฮะ เพื่อให้เหล็กนั้นคงสภาพความแข็งแกร่ง นี่คือดาบเล่มแรกของผม ดาบมีดสั้น damage เท่าไหร่ damage หนึ่งจุดหกหก เปลี่ยนคลาสตรงไหนเนี่ย เปลี่ยนคลาสก่อนได้ไหมอ่ะ craft อีกชิ้นหนึ่ง อืม อ่า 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 อือฮึอ่ะ craft อะไรก็ได้อีกชิ้นหนึ่ง และนี่คือดาบอีกเล่มหนึ่ง แช่น้ำลงไป เราได้ดาบมาใหม่อีกเล่มหนึ่ง ซึ่งก็เป็นดาบเหมือนเดิม damage หนึ่งจุดหกแปด ดีขึ้นครับ เห็นไหม ฝีมือการตีดาบที่ดีขึ้น เรียบร้อย เสร็จแล้วกระเป๋า tutorial ยังไม่จบอะ Equipment แล้วก็ใส่ดาบไป อือฮึเหมือนแบบจับมือเล่นอะมาตรงนี้นะ แล้วก็เอาที่ได้มาเมื่อกี้เนี่ย เรามาขุดตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวไปแล้วน่าจะมีศัตรูแน่นอน พอศัตรูอยู่ข้างในเรามีดาบแล้วนี่ โอ้ ซอมบี้มา นี่แน่ มีดสั้นเมื่อกี้ที่เราได้มา อือฮึอืม นี่ โอ้โห damage น้อยมาก damage น้อย เลือดเราเท่าไหร่ เลือด <laughs> ตรงไหนละเปลี่ยนคลาส อยากเปลี่ยนคลาสมาก ขอเปลี่ยนคลาสก่อนได้ไหมเซนเซ อ๋อ นี่ไง โอ้โห อยู่ในหน้าร้านค้า โอ้โห อยู่ในหน้าร้านค้า <laughs> อ่าอ่าอ่ามาสุ่มต่อ สุ่มต่อ เอลฟ์ไม่เอาอ่ะ เอลฟ์ โอ้โห <laughs> ผมกลายเป็นปีศาจครับผม ปีศาจแห่งการตีดาบ นี่คือปีศาจที่จะไปบุกถ้ำแห่งนั้น เพื่อหาแร่ที่ดีที่สุด skill ของ demon คืออะไรเมื่อกี้ลืมดู ไม่เป็นไร เอามาใช้ก่อน ฟุบป๊อปปุ๊บป๊อปปุ๊บป๊อปปุ๊บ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 โอ้ติดไฟด้วย อือหืออือหืออือหือนี่นี่เออเรียบร้อย โอ้ อย่ามาลองดีกับปีศาจอย่างผม ปีศาจอย่างผมนั้นจะเป็นนักตีดาบที่เก่งที่สุดในโลกใบนี้ ครับเกาะสองอัน โอ้โห นี่ครับผมยืนยืนดูตรงนี้เลย ไฟร้อนๆอย่างนี้นี่แหละ ปีศาจอย่างผมชอบ ยิ่งร้อน มันยิ่งเดือด อือฮึ ต่อไปคือชุดเกราะนะฮะ นี่คือแผ่นชุดเกราะ tutorial ละเอียดมาก อันนี้น่าจะเป็นหมวกไหม หรือว่าขันตักน้ำ หมวก <laughs> ไม่ใส่ได้ไหม Light helmet มันต้องมีสูตรผสมด้วยใช่ไหมว่า craft แล้วได้อะไร tutorial หมดหรือยัง ยังไม่หมด tutorial อย่างเยอะ ซื้ออะไรอีกอะเอาซื้อ pickaxe ใหม่ ซื้ออะ เรียบร้อยหมดหรือยัง โอ้ย Demonic Power เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างเลยฮะ Attack Movement Damage นะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Stronger Fire Damage แล้วก็สูงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์กว้างขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำให้ศัตรูติดไฟ Curse Aura มีออร่าช่วยเสริมในการต่อสู้นะฮะ อ๋อ เวลา Dash มีโอกาสที่จะปล่อยลูกไฟออกมา สามารถทำ damage ได้ โอ้ แต่คือพวก power เนี่ยบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หมดเลยทุกอย่าง เรามีน้ำยาเพิ่ม damage อยู่ กินเลย น้ำยา heal น้ำยาเพิ่ม เอช พี น้ำยาเพิ่ม speed น้ำยาเพิ่มการขุด เอาล่ะ ทุกอย่างใช้ไปให้หมด ทีนี้ขุด อือฮึ อือฮึ โอ้ โอ้ ขุดเร็วขึ้น ขุดเร็วขึ้น เฮ้ย เดี๋ยวนะ น้ำยามันหมดเร็วมากเลยอะแป๊บเดียวเองอะไรเนี่ย What มีโอกาสเป็นอันนี้ อ๋อ ข้างบนนี้คือไม่ได้เลย แล้วแต่ของที่ใส่เข้าไป silver ใส่เข้าไป เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว sandstone ออกใช้เป็น tin อืม อยากได้ great sword อ่ะ ห้าพันสองร้อยแปดสิบเก้า Robux โอเค มา pickaxe ที่ดีขึ้น อันนี้เลยครับ ใช่ครับ อือฮึขุดที่ดีขึ้นนะ ของมันดีขึ้น อันนี้ล่ะ ตีได้ยัง ได้แล้ว ได้แล้ว หินก้อนใหญ่ขึ้น ได้แร่เยอะขึ้น ได้แร่เยอะขึ้น เออ นี่ โอ้โห ได้ epic มาด้วยฮะ อะไรนาย อะไร อะไร อะไรฮะ มา นักดาบตรงนี้ สู้หน่อย มาสู้ดูหน่อย โอ้ นี่ไง นี่ ปล่อยมาแล้วฮะ โอ้ แป๊บเดียวเองอะเป็นออร่า ต้องสู้ให้ได้ตัวนี้ สู้ให้ได้ สู้ให้ได้ สู้ให้ได้ตัวนี้ สู้ให้ได้ Don't die again please อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ฮะ มันดี มันดี เดี๋ยวเขามาเล่นต่อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ